สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อสร้างรอบดึกอีกครั้งนะครับใน อี พี นี้เราจะพาแม่บ้านไปดูงานตอกเสาเข็มที่หน้างานจริงกันนะครับเดี๋ยวผมจะปูพื้นฐานของหน้างานที่ผมไปทำคลิปให้สักนิดหนึ่งนะครับหน่วยงานที่ผมไปทำคลิปเนี่ยเป็นหน่วยงานของผมเองนะครับอยู่ที่ถนนลาดอุทิศนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับที่ซอยเนี่ยครับคือเดิมเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสมาสร้างบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านของญาติของหลังที่กำลังสร้างอยู่ปัจจุบันนี่แหละตอนที่มาเริ่มสร้างเนี่ยมันมีบ้านที่ขึ้นก่อนหน้าเนี้ยอยู่หลังหนึ่งอยู่ข้างๆกันนะอยู่ติดกันผมก็ไปขอข้อมูลเรื่องเสาเข็มของเขาว่าเขาตอกเสาเข็มไปความลึกกี่เมตรอะไรไงเงี้ยก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวเสาเข็มนะเขาใช้เสาเข็มที่ความลึกสิบเก้าเมตรแต่ว่าผลตอนนั้นอ่ะสิบเก้าเมตรเนี่ยมันไม่ได้โบเขานะครับพอมาถึงบ้านที่ผมกำลังจะสร้างเนี่ยผมก็เลยไปสั่งเข็มนะฮะความยาวยี่สิบเอ็ดเมตรก็สั่งมาท่อนละสิบเมตรครึ่งนะครับสองท่อนต่อกันก็ยี่สิบเอ็ดเมตรแล้วก็มาตอกผลปรากฏว่าตอนที่ตอกเนี่ยผมก็ได้โบเขานี่แหละแต่ว่าหัวเข็มนะมันถูกส่งลงไปในดินอ่ะค่อนข้างลึกนะฮะมันต้องใช้เหล็กของส่งหัวเข็มอ่ะส่งลงไปอีกก็พอครั้งเนี้ยผมได้มีโอกาสเข้ามาสร้างบ้านอีกครั้งหนึ่งในซอยนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันครับบ้านใกล้ๆกันเพราะเป็นบ้านญาติๆกันทั้งหมดในซอยนี้ผมก็เข้ามาสร้างหลังที่สามแล้วหลังนี้ผมก็เลยเพิ่มเข็มเข้าไปอีกเมตรหนึ่งนะครับโดยที่วิศวกรที่คำนวณบ้านหลังเนี้ยอยู่ทางภาคใต้ผมก็เป็นคนให้ข้อมูลเข้าไปว่าเสาเข็มของบ้านหลังเนี้ยขอความยาวที่ยี่สิบสองเมตรนะครับเพราะว่าเรามีข้อมูลแล้วว่าว่ามันควรจะใช้สักยี่สิบสองเมตรอย่างน้อยมันหัวเข็มมันจะได้ไม่ลึกมากถ้าเกิดเหลือเข็มบ้างอะไรบ้างเรายังพอตัดทิ้งได้ก็นี่มันก็เลยเป็นเหตุที่มานะครับของสเปคเสาเข็มว่าเสาเข็มบ้านเนี้ยใช้ขนาด ไอ ยี่สิบลึกยี่สิบสองเมตรให้ความลึกเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามีข้อมูลนะฮะมีข้อมูลมีประสบการณ์จริงที่หน้างานหรือถามเอากับคนตอกเสาเข็มหรือบ้านข้างเคียงที่เขาเคยตอกเสาเข็มเนี่ยข้อมูลเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ชัวร์ที่สุดเพราะว่าในในพื้นที่นั้นๆนะบางทีวิศวะเองก็ไม่ได้รู้พื้นที่ทั้งหมดว่าแต่ละพื้นที่มันต้องใช้เข็มลึกเท่าไหร่มันก็เป็นการคำนวณนะก็ดูจากข้อมูลแต่มันก็ไม่ชัวร์เท่ากับว่าเรามีข้อมูลที่หน้างานเลยนะครับผมก็จะเก็บข้อมูลเสาเข็มลักษณะอย่างนี้ไว้แต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่เวลาไปตอกที่ไหนทีนึงเราก็จะเก็บข้อมูลไว้ทีนึงเพราะว่าถ้าโอกาสครั้งต่อๆไปที่เราได้เข้าไปทำงานในนั้นอีกเนี่ยเราจะได้ไม่พลาดในเรื่องของความลึกของเสาเข็มนะครับอ่าต่อมาทีนี้เราก็มาสู่หน้างานของเรากันนะครับอ่าที่หน้างานของเราเนี่ยในช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยช่วงที่ตอกเสาเข็มเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนพอดีโอ้ซึ่งเป็นเป็นหน้าฝนซึ่งเละเทะเลยครับทีนี้ด้วยความเละของดินนะครับแล้วดินตัวนี้มันเป็นดินถมใหม่นะครับคือพูดง่ายๆขึ้นไปย่ำก็จมมาเละมันก็เลยทำให้ ตอกเสาเข็มไม่ได้ด้วยที่ว่ารถตอกเสาเข็มอ่ะมันเข้าไม่ได้มันจมแต่ถ้าไม่ดำเนินการมันก็งานโครงการมันก็ยิ่งช้าเข้าไปอีกเนี่ยเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาแผ่นเหล็กนะครับมาปูรองให้ตัวรถแมคโครรถปั้นจันเนี่ยเขาสามารถเดินตอกเสาเข็มบนพื้นดินที่เละๆได้นะครับแต่ในส่วนนี้ก็ให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมไว้นะครับว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายตรงค่าแผ่นเหล็กไอ้ค่าแมคโครที่จะมาลากแผ่นเหล็กขยับไปในตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับใครที่ตอกเข็มในหน้าฝนดินแฉะๆเละๆเนี่ยต้องก็ให้คำนึงถึงเรื่องนี้เผื่อๆไว้ด้วยนะครับ ในขั้นตอนของการตอกเสาเข็มเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มกังวลว่าเออเราไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับงานเสาเข็มงานสร้างบ้านอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราจะไปตรวจสอบอะไรรู้เรื่องได้ยังไงนะครับไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมทำคลิปนี้มาเนี่ยเอาใจแม่บ้านอยู่แล้วคือยังไงก็ให้แม่บ้านไปยืนคุมตอกเสาเข็มได้แล้วกันนะครับลองดูให้จบคลิปแล้วกันนะฮะว่าผมจะบอกในรายละเอียดในวิธีการอะไรยังไงบ้างนะครับ ในการตรวจสอบนะครับในเรื่องที่หนึ่งนะครับในข้อที่หนึ่งผมสรุปมาให้ห้าข้อนะในข้อที่หนึ่งให้ตรวจสอบที่ตัวเสาเข็มนะครับเสาเข็มที่มันหล่อมาเนี่ยมันมาวางอยู่ที่หน้าหน่วยงานอะดูอะไรมันบ้างครับคือหนึ่งให้ดูขนาดของมันขนาดเนี่ยจะดูสองเรื่องหลักๆนะครับคือขนาดหน้าตัดของมันนะมันเป็นตัว I I อะไร ไอ สิบแปด ไอ ยี่สิบสอง ไอ ยี่สิบหก ปกติเขาก็จะเขียนเขียนไว้ที่ผิวเสาเข็มตอนเขาหล่อปูนนี่แหละนะฮะแล้วเขาก็จะเขียนวันเดือนปีในการหล่อปูนของเขาด้วยในการผลิตเราก็ดูขนาดว่ามันตรงที่เราสั่งไปไหมอย่างกรณีบ้านหลังนี้ใช้ ไอ ยี่สิบหก ความลึกยี่สิบสองเมตรความลึกยี่สิบสองเมตรมันใช้สองท่อนต่อใช่ไหมฮะนั่นหมายความว่ามันก็จะต้องยาวท่อนละสิบเอ็ดเมตรนะฮะสิบเอ็ดเมตรสองท่อนต่อกันก็จะได้ยี่สิบสองเมตรมันก็จะต้องเป็น ไอ ยี่สิบหกคูณสิบเอ็ดเมตรแล้วก็สังเกตที่วันเดือนปีผลิตเขานิดนึงนะฮะว่าไอ้ปูนที่เขาหล่อมาเนี่ยเขาหล่อในวันที่เท่าไหร่อย่างตัวอย่างเสาเข็มที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยเป็นหล่อวันที่เก้าเดือนเก้าปีหกสี่ในขณะที่วันที่ผมตอกเสาเข็มเนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้าอ่านั่นหมายความว่าเสาเข็มต้นเนี้ยมันก็ถูกหล่อมาแล้วประมาณยี่สิบวันแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของเสาเข็มฮะต้นเสาเข็มทั่วๆไปนะครับว่าเออมีรอยแตกร้าวมีรอยบิ่นรอยหักอะไรไหมพวกนี้เราดูได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้วนะครับต่อมามาข้อที่สองกันข้อที่สองมันเป็นเรื่องของตำแหน่งนะครับพอเวลาเขาจะตอกเสาเข็มใช่ไหมครับเขาก็จะต้องตั้งไอตัวปั้นจั่นไอลูกตุ้มปั้นจั่นตรงกับหมุดเสาเข็มของเราฉะนั้นในขั้นตอนตรงนี้มันก็จะมีการที่เขาเรียกว่าชี้หมุดกันเออว่าเหมือนเป็นการยืนยันนะว่าไอ้หมุดตรงเนี้ยตำแหน่งตรงเนี้ยมันใช่ใช่ไหมมันถูกต้องแล้วนะเขาจะตอกแล้วนะเขาก็จะได้ขยับไอ้รถตอกของเขาเนี่ยหรือว่าตัวปั้นจั่นเนี่ยให้มันตรงกับตำแหน่งหมุดครับหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มลากเอาเข็มขึ้นไป นะเพื่อจะเตรียมการตั้งเสาเข็มเพื่อเตรียมการตอกฉะนั้นการชี้หมุดเสาเข็มหรือการตรวจสอบเนี่ยควรจะตรวจสอบทุกต้นนะครับว่ามันอยู่ตำแหน่งนี้ชัวร์ๆบางทีดินมันกบไปบ้างอะไรไปบ้างอะหาดีๆนะครับแล้วถ้าตอกผมให้ทริคนิดนึงนะถ้ามันตอกต้นหนึ่งไปแล้วเนี่ยต้นถัดไปเนี่ยอ่าเราเจอหมุดเสาเข็มแล้วแหละแต่ให้สังเกตในแบบนิดนึงถ้าสมมตินะฮะสมมติว่าช่วงต้นที่เราตอกไปแล้วกับต้นถัดไปเนี่ยมันห่างกันสี่เมตรนะฮะให้ลองเอาตลับเมตรดึงดูนะครับว่ามันสี่เมตรจริงไหมอะไรเงี้ยมันมันแบบเออเพื่อความชัวร์อีกทีนึงนะฮะเสาเข็มถ้ามันผิดแล้วมันแก้ยากสุดอะมันดึงดึงขึ้นนี่แทบจะยากเลยครับถ้าตอกมิดไปแล้วนะครับฉะนั้นเอาให้ชัวร์ตั้งแต่แรกนะครับต่อมาเรามาดูข้อที่สามกันนะครับข้อที่สามเนี่ยให้ตรวจสอบความเสียหายระหว่างการตอกนะสิ่งที่จะให้ดูก็คือสังเกตตอนที่เขายกเสาเข็มนะครับขั้นตอนยกเสาเข็มเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าเสาเข็มเวลาถูกยกขึ้นช่วงยกขึ้นเนี่ยช่วงลากไปเนี่ยเสาเข็มมันจะหักไม่หักมันก็อยู่ขั้นตอนเนี้ยด้วยนะครับมีโอกาสนะเคยมีนะเคสที่ยกยกกันแล้วก็หักลงมาเลยอย่าไปยืนใกล้ๆนะครับงานตอกเสาเข็มเนี่ยคือให้ยืนห่างๆในรัศมีที่เรียกได้ว่าถ้าให้คิดว่าถ้าเข็มมันล้มลงมามันจะฟาดไม่ถึงเราเอาคิดง่ายๆแค่นี้แหละครับอย่าไปอย่าไปอยู่ลิงไซส์มากนะครับก็ให้สังเกตตอนขั้นตอนยกว่าเออเสาเข็มมันมันมีการหักมีอุบัติเหตุอะไรเกิดในช่วงนี้ไหมนะครับเวลาเราตั้งเสาเข็มไปแล้วเราก็เราก็เตรียมที่จะตอกใช่ไหมมันก็ดำเนินการตอกลงไปนะครับไอ้ท่อนแรกอะดูมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าดินเนี่ยชั้นดินในช่วงแรกอะมันยังเป็นชั้นดินอ่อนครับเวลาตั้งเสาเข็มวางลูกตุ้มลูกตุ้มเหล็กเนี่ยอย่างตัวสเปคที่เขามาตอกให้ผมเนี่ยลูกตุ้มหนักถึง สามจุดแปด ตันคือง่ายๆลูกตุ้มเนี่ยหนักเกือบสี่ตันอะเอาน้ำหนักสี่ตันวางอยู่บนหัวเข็มเนี่ยวางไว้เฉยๆเนี่ยมันมันก็แทบจะลงวืดลงมาเลยนะครับคือแล้วก็เตาะเตาะนิดเดียวมันก็ลงพวดพวดพวดเลยเพราะว่าด้วยความที่มันอยู่ในชั้นดินที่มันยังเป็นชั้นดินอ่อนอยู่ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยในท่อนแรกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกแล้วก็ดูในการตอกนะฮะช่วงที่เขาตอกเนี่ยลูกตุ้มมันกระแทกกระแทกลงไปเนี่ยเสาเข็มมันมีการระเบิดไหมมันมีการร้าวไหมมันอ่ามันมันจะเห็นชัดด้วยด้วยตาเปล่านี่แหละนะครับต่อมาให้ดูการยกลูกตุ้มนะครับลูกตุ้มที่เขาตอกหัวหัวเข็มเนี่ยคือระยะในการยกเนี่ยโดยทั่วๆไปอ่ะมันจะอยู่ประมาณสาม สามสิบเซนฮะโดยโดยประมาณฮะประมาณไม้บรรทัดหนึ่งศอกหนึ่งอยู่อยู่ราวๆนี้นะครับแต่ว่าการยกควรจะยกให้มันมีความสม่ำเสมอนะครับในการตอกถ้าเราสังเกตเห็นช่างตอกเสาเข็มคนไหนยกลูกตุ้มสูงๆนะแล้วก็กระแทกลงมาแรงๆเหมือนอารมณ์แบบเร่งอ่ะเร่งตอกให้มันลงเร็วๆลงไวๆนะอันนั้นมันผิดหลักนะครับลูกตุ้มจะต้องค่อยๆเคาะมันลงไปในระยะการยกที่ค่อนข้างสม่ำเสมอเพื่อที่จะเซฟให้ให้เข็มนะไม่ไม่เกิดอันตรายนะต่อมานะครับเวลาที่ท่อนแรกนะมันจมลงไปแล้วนะครับมันมันจมสุดสุดไปหนึ่งท่อนแรกแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการต่อนะฮะท่อนที่สองซึ่งไอ้ตรงขั้นตอนในการต่อเนี่ย อ่ามัน เราจะต้องไปดูว่าการวางหัวเสาเข็มเนี่ยให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกัน แล้วก็ในการเชื่อมนะฮะเชื่อมเนี่ยคือต้องเชื่อมให้ให้เต็มแนวนะฮะเต็มรอยรอบรอบตัวเสาเข็ม พอเราต่อเสาเข็มเรียบร้อยแล้วก็เราก็ทำการตอก ท่อนที่สองลงไปนะครับ ท่อนที่สองเนี่ยมันก็จะไม่ง่ายเหมือนท่อนแรกละมันก็จะลงมันจะค่อยๆลงช้าหน่อยนะฮะในระยะที่มันเหลืออยู่สักประมาณ สองถึงสาม เมตรสุดท้ายเนี่ยมันจะค่อนข้างลงยากลงมันจะลงช้าหน่อยมันก็ยังลงอยู่แหละครับมันก็จะลงได้ช้าหน่อยพอมาถึงในระยะที่เหลือประมาณหนึ่งเมตรหรือสองเมตรสุดท้ายเนี่ยช่วงเนี้ยมันแรงสั่นสะเทือนอ่ะจะค่อนข้างเยอะถ้าเรายืนอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆเราจะรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนของแผ่นดินไอ้ช่วงเวลาตรงนี้แหละไอ้ที่ว่าบ้านชาวบ้านเขาเล้ากัน นะมีมีปัญหาเรื่องอาคารข้างเคียงก็ไอ้ช่วงเวลาแบบนี้แหละครับเวลาที่มันใกล้จะได้โบเขาแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องสังเกตอยู่สองจุด อ่าฮะจุดที่หนึ่งก็คือว่าถ้ามันเป็นกรณีที่มันมีต้นอื่นตอกไปก่อนหน้ามันแล้วนะครับหมายว่าหัวเข็มเนี่ยมันจมอยู่ระดับนี้เนี่ยไอ้ต้นถัดๆไปเนี่ยมันก็จะสังเกตง่ายเพราะว่าในในแผ่นดินอ่าในพื้นที่บริเวณใกล้ๆกันเนี่ยเสาเข็มเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันนะฮะจะระระดับความลึกของดินมันอาจจะมีบ้างฮะบางจุดที่ที่ว่ามันมันมีความต่างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยต่างกันนะครับมันเคยลงอยู่ประมาณเนี้ยไอ้ต้นอื่นๆมันก็จะลงอยู่ประมาณเนี้ยไล่ๆกันใกล้เคียงกันฉะนั้นเราจะสังเกตว่าไอ้ต้นก่อนหน้ามันลงประมาณประมาณไหนนะครับเราก็สังเกตได้ว่าเอ้ยถึงประมาณเนี้ยมันมันใกล้จะได้จุดที่เราจะเช็คโบเขาแล้วหรือสองเนี่ยสังเกตพฤติกรรมของเสาเข็ม ว่า เวลาตอกแล้วมันมันเริ่มตื้อๆเหรอครับมันเริ่มมันเริ่มดูอาการแล้วดูมันมันไม่ค่อยขยับไปไหนมันไม่ค่อยลงเนี่ยอ่าช่วงตรงเนี้ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเช็คโบเขานะครับ ในหัวข้อที่สี่เนี่ยเราจะถึงขั้นตอนในการเช็คโบเขาแล้วครับเรื่องของโบเขาเนี่ยการเช็คตรงนี้ผมจะอธิบายแค่ในภาพง่ายๆนะฮะคือให้คนทั่วไปเนี่ยก็พอดูแล้วก็พอทำได้นะครับเราจะไม่ได้ลงรายละเอียดในหลักวิศวกรรมอะไรมากมายนะครับเอาแค่พอได้ไปตรวจไปดูได้เป็นเบื้องต้นนะครับเวลาที่เราตอกเสาเข็มไปเนี่ยจนมันถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันตื้อละมันมันไม่ค่อยลงแล้วเนี่ยถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า แล้วมันใช้ได้หรือยังนะฮะมัน แล้วเราจะหยุดตอกตอนไหนมันมันพอหรือยังนะ มันมันก็จะไม่มีใครตอบได้ใช่ไหมฮะว่า ว่าตรงนี้ถึงจุดนี้มันพอแล้วหยุดได้แล้วนะครับ แล้วถ้าเราตอกไปเรื่อยๆแบบเราไม่รู้ว่าจะหยุดตอนไหนเราก็ยังคงตอกไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะอธิบายเปรียบเทียบภาพแบบนี้นะฮะลองเราลองนึกภาพดูนะครับ เราสมมุติว่าใต้พื้นดินเราเนี่ยมันมีแผ่นปูนอยู่นะฮะมันมันอาจจะเคยเป็นเป็นบ้านเก่าอะไรเงี้ยสมมุตินะเป็นเป็นฐานปูนของบ้านเก่าแล้วเราก็ถมดินขึ้นมาเอาสมมติว่าเราถมดินขึ้นมาเป็นเมตรสองเมตรเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรสักอย่างโดยการตอกเสาเข็มเราก็เอาเสาเสาเข็มไม้เนี่ยสมมติว่าเอาเสียบเสาเข็มไม้เนี่ยตอกลงไปเวลาเราตอกเสาเข็มไม้ลงไปใช่ไหมมันก็จะลงไปในดินเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมฮะมันก็ยังตอกลงอยู่แต่พอปลายของเสาเข็มไม้เนี่ยมันไปถึงไอ้แผ่นปูนที่มันเป็นฐานบ้านเก่าเราพอไปถึงตรงจุดนั้นอ่าผลของมันจะเป็นยังไงมันมันก็เสาเข็มไม้มันก็จะตอกไม่ลงใช่ไหมฮะมันก็จะหยุดตอกไม่ลงทีนี้ถ้าตอกไม่ลงเนี่ยแล้วเรายังฝืนตอกอยู่นะครับเราไม่หยุดตอกอ่ะเราคิดว่ามันน่าจะติดอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวตอกลงไปอีกมันมันเดี๋ยวเผื่อมันจะลงไปได้อีกลักษณะประมาณนี้นะครับทีนี้พอเราตอกไปอีกเนี่ยผลของมันนะครับอ่าสิ่งแรกเลยคือตัวหัวไม้เนี่ยที่เราตอกอ่ะมันจะฉีกแล้วก็ยังถ้าฝืนตอกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะฉีกวิ่งวิ่งลงไปในแนวของเสาเข็มไม้ด้วยลักษณะมันเป็นแบบนี้มันถึงต้องมีการเช็คโบเขาเพราะเสาเข็มที่มันลึกลงไปเป็นสิบเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าชั้นดินข้างล่างเราปลายเสาเข็มแล้วเนี่ยมันไปเจออะไรอยู่นะครับงั้นมันจึงต้องมีหลักอะไรสักอย่างมีวิธีการอะไรสักอย่างที่จะทำให้รู้ว่าถ้าถึงตรงนี้แล้วคุณต้องหยุดได้แล้วนะคุณไปต่อไม่ได้แล้วนะถ้าไปต่อมันหมายถึงอันตรายนะหัวเสาเข็มคุณอาจจะแตกรอยเชื่อมของเข็มที่มันต่อกันอาจจะฉีกขาดหลุดหรือว่าอาจจะทำให้เข็มเนี่ยมีการหักการระเบิดอยู่ในดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าเสาเข็มเนี่ยมันมันก็รับแรงกระแทกไม่ไหวใช่ไหมฮะถ้ามันมันไม่ลงแล้วมันแน่นแล้วเนี่ยงั้นถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะพอเริ่มเข้าใจในหลักการมาอ๋อว่ามันประมาณนี้นะทีนี้ตอนที่เราสั่งเสาเข็มมาเนี่ยครับโดยปกติเนี่ยทางโรงงานเนี่ยเขาจะมีค่าแจ้งเรามาตัวหนึ่งเขาเรียกว่าค่าความปลอดภัยของตัวเสาเข็มเนี่ยคือเขาจะให้มาว่าไม่เกินนะไม่เกินเท่าไหร่สมมุติผมยกตัวอย่างกับบ้านหลังเนี้ยที่เราดำเนินการตอกเสาเข็มเนี่ยค่าความปลอดภัยทางโรงงานเนี่ยแจ้งมาว่าไม่เกินห้าเซนเดี๋ยวเราจะเอาค่านี้ไปใช้กันว่าไอ้ค่าไม่เกินห้าเซนอ่ะมันถูกใช้ยังไงนี่การเช็คนะฮะการเช็คเนี่ยผมถ้าเราเช็คในคำว่าโบเขาเลยเนี่ยมัน มันคำนวณกันกันยุ่งยากหลายหลายขั้นตอนเลยครับผมเราทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเข็มนิ่งๆแล้วเนี่ยเราก็จะเช็คกันถ้าไม่ไม่ได้มีวิศวกรไม่ได้มีอะไรอยู่ที่หน้างานอ่ะเช็คกันเองอ่ะกับเจ้าของบ้านหรือกับโฟร์แมนช่างตอกเสาเข็มอะไรเงี้ยก็จะเช็คกันที่อ่าผมจะใช้คำว่า last ten blow นะครับ last ten blow เนี่ยแปลว่าการตอกสิบครั้งสุดท้ายนะฮะโดยหลักของมันก่อนโดยหลักของคำว่า last ten blow เนี่ยก็คือว่าเวลาเราตอกเสาเข็มไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเข็มมันเริ่มหยุดแล้วเราเริ่มนิ่งแล้วเรา วิธีการนะฮะเราจะขีด เส้นไว้เส้นหนึ่งก่อน นะครับเพื่อจะให้รู้จุดของมันไว้ก่อนจุดแรกก่อนจุดอ้างอิงจุดแรกก่อน แล้วเราก็ตอกนะครับไปอีกสิบครั้งนะครับตอกด้วยววิธีการที่ตอกมานี่แหละยกลูกตุ้มประมาณสามสิบเซนเอ่อ ตอกลงไปปกติแล้วนี่แหละแต่ว่าให้มีการนับนะฮะให้นับไปสิบครั้ง พอเรานับไปสิบครั้งเนี่ยให้เราขีดขีดที่สองแล้วให้วัดระยะนะฮะจากขีดแรกไปขีดที่สองเนี่ยว่ามันห่างกันเท่าไหร่ไอ้ค่าที่มันห่างกันตรงนี้ครับช่องว่างตรงนี้แหละ อ่ามันจะเป็นค่าที่มันจะต้องไปสัมพันธ์กับค่าความปลอดภัยที่ทางโรงงานก็แจ้งมาโรงงานก็แจ้งว่าไม่เกินห้าเซนใช่ไหมอย่างกรณีของผมเนี่ยไม่เกินห้าเซนทีนี้พอผมวัดไปได้เนี่ยมันได้หกเซนอ่าได้หกเซนแสดงว่ามันเกินถ้ามันเกินใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ในที่นี้ก็คือ อ่าเราก็ต้องตอกต่อนะฮะเราก็จะต้องทำการตอกไปอีกสิบครั้งนะครับอ่าอีกตอกอีกสิบครั้งพอสิบครั้งต้องหยุดนะฮะหยุดก่อน อ่าตอกสิบครั้งแล้วก็หยุดแล้วก็ขีดอีกขีดนึง แล้วทีนี้ก็วัดระหว่างขีดขีดที่แล้วนะฮะขีดที่แล้วเนี่ยกับขีดปัจจุบันเนี่ยที่ขีดได้เนี่ยแล้วก็วัดอีก แล้วค่ามันได้เท่าไหร่มัน มันยังเกินห้าอยู่ไหมอ่าถ้ามันเกิน ก็ยังต้องตอกไปอีกเป็นรอบที่สาม นะฮะก็ตอกไปนะทำอยู่อย่างเงี้ยครับถ้ามันอ่ามันมันถ้ามันเกินเราก็ต้องตอกไปอีกแล้วเราก็ขีดใหม่แล้วเราก็วัดใหม่นะจนค่าที่วัดออกมาเนี่ยมันได้นะฮะ ไม่เกินนะค่าที่ทางโรงงานก็กำหนดมาว่าไม่เกินห้าเซนนะครับอย่างกรณีที่ ที่ตัวอย่างที่ผมวัดได้เนี่ยต้นที่กำลังทำคลิปอยู่เนี่ยมันได้สามเซนครึ่งอย่างเงี้ยคือมันไม่เกินห้าเซน ถ้ามันผลของมันออกมาแบบเนี้ยก็เท่ากับว่าเสาเข็มต้นเนี้ยตอกได้ตามค่าที่โรงงานกำหนดแล้วนะครับก็ให้หยุดการตอกนะครับอย่าไปตอกต่อนะฮะก็ให้เพราะว่าถ้ายังฝืนตอกต่อไปอีกเนี่ยมันอาจจะลงได้มากกว่านี้อีก นะฮะแต่มันจะมีความเสี่ยงเหมือนกับกรณีที่ผมยกตัวอย่างไอ้เสาเข็มไม้ที่ตอกจนจนถึงจุดแล้วถึงสุดแล้วเราก็ยังคงตอกต่อไปเนี่ยมันจะทำให้หัวเสาเข็มนะแตกหรือหรือตัวเสาเข็มมาได้รับความเสียหายอันนี้ก็พอจะได้เป็นวิธีการนะฮะที่เราจะไปตรวจนะฮะตอนที่เราจะไปตรวจการตอกสิบครั้งสุดท้ายนะครับและสุดท้ายนะครับข้อห้าก็เป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับค่าต่างๆเนี่ยที่เราที่เราได้มาจากการวัดไอ้ไอ้ค่า last ten bolt ตรงเนี้ยสามเซนครึ่งมั่งสองเซนมั่งบางต้นก็สี่เซนอะไรเงี้ยเราก็จดแล้วก็โน้ตไว้ในแบบเพราะว่าค่าพวกนี้บางทีเราอาจจะต้องให้ทางวิศวะเขาหรือว่าเป็นค่าข้อมูลของบ้านอะไรเงี้ยวันหนึ่งมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเอาค่าพวกนี้ไปตรวจเช็คได้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องของการไปคุมงานตอกเสาเข็มนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับนะเรื่องหนึ่งที่อยากจะเน้นๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของ ความอันตรายนะครับในหน้างานตอกเสาเข็มเนี่ยมันก็เคยมีข่าวข่าวว่าเออเข็มมันหักลงมาทับอะไรทำให้ เกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงทำงานอยู่กับเครื่องจักรหนักๆเครื่องจักรใหญ่ๆเนี่ยเรา เราต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็ได้เข้าใจกันถึงขั้นตอนของการตอกเสาเข็มแล้วนะครับก็ถ้าใครกำลัง ปลูกสร้างบ้านอยู่ก็เท่ากับว่าตอนนี้ เรามีเสาเข็มแล้วเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปนะครับเรา ทางผมก็จะพาแม่บ้านไป ลงงานทำฐานรากและต่อหม้อกันต่อไปครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ